วันนี้มาทำอาหารให้นกนะครับผม ไม่ได้ออกต่อครับ วันนี้ทีมงานไม่ว่างครับ เลย <coughs> อาหารนกหมดพอดีครับ เลยไปซื้ออาหารนกมาครับ วันนี้จะมา ทำสูตรอาหารที่ผมให้นกกินอยู่ที่บ้านประจำนะครับ นกนี้กินแล้วคึกครับผม บางคนก็ทำสูตรเดียวกับผม บางคนก็ยังไม่เคยทำนะครับสูตรนี้ลองทำดูได้ครับ อันนี้ผมล้างน้ำก่อนนะครับ เป็นเม็ดมิลเลตครับ เหมือนของอาหารเขาชวาครับผม ซื้อมาแล้วก็มาล้างน้ำแล้วก็เอาพวกที่มันลอยๆน้ำเทออกเนี่ยครับ กวาดออกเนี่ยครับ แล้วน้ำก็จะดำๆหน่อยครับ ล้างหลายๆน้ำเลยนะครับ ให้น้ำใสเลยให้พวกที่ว่าลอยๆเนี่ย ตักตักออกให้หมดเลยนะครับ ตักออกให้หมดเลยครับ เนี่ยน้ำก็ดำมากแล้วครับผม เพราะว่ามันมามันมีสารกันมอดสารอะไรพวกนี้ครับ ล้างออกก่อนครับ ไม่งั้นนกกินไปเดี๋ยวป่วยเดี๋ยวเป็นสิวครับผม ทำให้สะอาดครับ นกเราจะสุขภาพแข็งแรงและคึกครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวผมขอล้างน้ำก่อนครับผม ติดตามชมครับ จะเอาตะไคร้มาใบตะไคร้มาใส่นะครับผม พอล้างสะอาดแล้วเอาใบตะไคร้มาใส่ครับ แล้วก็เอามาขยี้ขยี้กับพวกเม็ดมิลเลตครับ ให้มันน้ำมันเขียวเลยนะครับ ให้น้ำมันเขียวเลยแล้วก็เดี๋ยวแช่ไว้สักยี่สิบนาทีครับ เพื่อให้มันซึมเข้าเนื้อนะครับ มันจะได้หอมๆครับ นกจะได้กินดีๆครับผม ผมใช้ทั้งข้าวเปลือกเม็ดมะเขือเลยนะครับ หมักหมักแบบนี้เหมือนกันครับ ใกล้หมดแล้วครับ ใช้แบบนี้เหมือนกันครับ แต่ว่าเดี๋ยวพอ พอหมักเสร็จปุ๊บผมจะเทน้ำออกแล้วก็เดี๋ยวเอาเนี้ยตากแดดและและเดี๋ยวผมค่อยผสมสูตรที่ผมทำให้นกอีกทีครับผม เดี๋ยวรอชมครับ ยี่สิบนาทีแล้วก็ <coughs> เอามาตากแดดนี้นะครับผม ให้ให้ให้แห้งเลยนะครับ ที่หมักกับน้ำตะไคร้เมื่อกี้ครับ เอาให้แห้งเลยครับผม ตากแห้งเสร็จแล้วเดี๋ยวผมทำสูตรที่ผมทำให้ดูครับ เดี๋ยวรอติดตามชมครับผม รอแห้งแล้วครับ เป็น สมุนไพรที่ สมุนไพรที่ผมทำคลิปที่แล้วนะครับผม ไปเลื่อนดูได้ครับผม เนี่ยนะครับ เดี๋ยวตามมานี้เสร็จเดี๋ยวเอาไปคลุกกะหัวไอหัวอาหารที่ให้นกอีกทีครับผม เดี๋ยวขออนุญาต ตามสมุนไพรกันนะครับ ส่วนผสมครับผม มีไข่ มีพริกแกงเผ็ดครับ แล้วก็สมุนไพรสูตรโบราณที่ผมตำเองครับผม แล้วก็น้ำปลาครับผม สูตรนี้ลองดูได้ครับ นกคึกแน่นอนครับ ไม่ป่วยด้วยครับ ลองดูได้ครับ อาจารย์ท่านไหนนกที่ไม่คึกลองดูครับผม สูตรนี้เด็ดขาดเลยครับ เดี๋ยวผมขอ เอามือขยี้นะครับผม มือเดียวไม่ถนัดครับ เปลือกเปลือกไข่ก็ละ อ่าให้ให้ให้มันละเอียดไปด้วยเลยก็ดีก็ได้นะครับผมเปลือกไข่อะครับ แต่จริงถ้าอาจารย์ท่านไหนสะดวกเอาเปลือกไข่ไปตำแยกก็โอเคครับผม ใส่ไปด้วยเลยครับ สุดยอดมากครับผมสูตรนี้ ลองดูครับ พอคลุกเข้ากันเสร็จปุ๊บก็เอาไปตากแดดอีกทีนะครับตากให้แห้งเลยครับ แล้วเอาให้นกกินได้เลยครับผม ผมแนะนำทำทีให้มันเยอะๆเลยนะครับเพราะไม่งั้นเราเราจะได้ไม่ไม่ต้องทำบ่อยครับผม ทำทีเดียวให้มันเน้นอาหารนกให้เยอะๆเลยครับทำทีเดียวครับได้ใช้ได้นานๆครับ หมดแล้วทำทีนึงครับ กินจะคาวๆหน่อยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตล้างมือนะครับผม โอเคครับผม อาจารย์ท่านไหน ลองทำตามดูได้นะครับหรือมือใหม่ที่ว่าไม่มีสูตร ผสมอาหารให้นก นกของตัวเองก็ลองดูได้ครับผมสูตรนี้โอเคเลยครับ ถือว่าคึกครับ คึกแล้วนกก็ไม่ป่วยนะครับ โอเคครับผม ที่เข้ามารับชมใหม่ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อทำคลิปใหม่ๆให้รับชมครับผม แล้วก็ได้รับคลิป ได้รับชมคลิปก่อนใครครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ